เสียงปกติเนาะ
เสียงมึงอะก็ปกติดี
โอเค
แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนจะรีเลย์หายไปชั่วครู่ มาฉันจะฟันเอง ไปโอ้โห
กลับไปหาจ่าเส
ที่แต่ว่า
ไปทำ quest กันเตอะ
แป๊บนึงหาของแต่งรถอยู่อยากรถอยากให้รถแรงเบาแต่มันก็ต้องไปหาจากกล่องดำอีกเหมือนเดิมอ่ะมันคราฟไม่ได้ปะคราฟได้อยู่แต่ว่ากูยังไม่มี skill craft
ครับได้แต่ต้องอัพ skill ไปสักระยะก่อน
จัด
ไปแล้วไปแล้วทิ้งทิ้งแล้ว
อืม อืม ไม่รอกันเลย เอาดอทขอรถเลย
ตั้มตั้ม ตุ้มชนต้นไม้ไม่หักด้วย
ต้นไม้แข็งแกร่ง
ต้นไม้หรือจะสู้โนเกียทำสามหนึ่งศูนย์
เคยมีอยู่นะกูเคยมีโนเกียสามสามหนึ่งแปดตัว แต่โยนลงท่อน้ำไปแล้ว
โยนลงท่อน้ำไปแล้ว อะไรอ่ะ
ตอนนั้นตอนเด็กๆไม่รู้ไง เอาโทรศัพท์พ่อแม่มาเล่น โทรมั่วเลยตอนพ่อแม่ให้เล่นโทรมั่วไปเลย
โยนทิ้งเลย โทรเบอร์อะไรบ้างอะ
เบอร์อะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ในเครื่องแต่มันไม่ใช่เบอร์คนนะ
อ๋อ ก็เลยโทรมั่วไปเลย
ใช่ ตอนเด็กๆก็เสือกจำเบอร์นั้นได้ด้วยนะจำเบอร์โฆษณาแล้วโทรไปแม่งเข้าโทรกลับมาเลยอ่ะสนใจปุ๋ยไหมครับ ยังไม่รู้ครับผมผมโทรมั่วครับผม <laughs> แต่พูดแบบนั้นก็ไม่ได้ก็
ไปแล้วตั้ม
ทำไมมัน ทำไมมันกระพริบไม่ช่วยวะ
แรงจังเลย
มันโหลดอะเมื่อกี้มันกระแทกลงพัง แรงเหรอนายเทอร์โบไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่เทอร์โบผมมันใกล้ไปแล้วอ่ะมันเหลืองอ่อยแล้วเนี่ย
อ้าวมีพังด้วยเหรอ
ก็มีพังสิ
เอาชีพสิแล้วไง เออ <laughs> เอาคืนนะ
อืม เหลืองอ่อย
โอ้ยค้าง
สภาพสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้เป็นสองดีกว่า
ใช้มันให้มันพังไปแล้วมั้งหรือว่ามันต้องอัพเอาไว้กลับเป็นอัพเป็นขั้นสามได้อยู่ ก็เมื่อกี้เหมือนทักษะขับรถ จะ อัพ อ่าโอเคแปลว่าสามารถคราฟได้แล้วเหรอ
เจสซี่
ดูยังไงว่าคราฟตรงไหนวะ สีเขียว
เฮ้ย คุยกับจ่า
เออแล้วมัน ครับตรงไหนได้อะ
อ่ะ
อ๋อนี่ไงเครื่องเวลหนึ่งโอ้โหเวลหนึ่งทุกอย่างเลยอะ มีมีไว้ทำไมมันก็มากับรถอยู่แล้ว
มันก็มาอยู่แล้วอะ ถ้าบวชไร้หน้า
ถ้าจะเอาไปซ่อมรถอะ
Oh, so you're one of the faceless.
เอาตัวผู้เลยนี่
You let me speak to the mother?
เอาก่อนเป็นตัวเมีย ไม่ใช่
You think she would speak with a stranger?
ก็ ก็ตัวผู้ไม่ใช่เหรอ
No. But you are on the right path if you wish to join our ranks.
เอาก่อนตัวเมียใส่เสื้อชั้นใน
Be patient.
เหรอ
What's your name?
ใช่
Kyle Crane.
ศพไง
You have a long road ahead of you, Kyle Crane.
ตอนที่ศพ ตายใส่เสื้อชั้น ใน
Do not stray from it.
ใช่ อ่ะ
And may this help you in your struggle.
ไม่รู้ไม่ใช่คนมุ่งแต่ อะไรแบบนั้นอ่ะ
That's all we have to say to you for now.
โอ้เหรอเหรอจ้าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มบริสุทธิ์
You can leave now.
ผุดผ่อง
อืมผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมบริสุทธิ์อะ
เอ้าเอามาลงแล้ว แอบคิดอยู่ใช่ปะ
หัดอยู่
Hey, Jazir, who drew this?
โอเค ว่าจะมาดูอะไรไปด้วยเดี๋ยวเสียงเพลงยูทูบมันเข้า
Oh, that's a kid keeps drawing them. I keep throwing them away.
But what's it about?
เสียงพัดลมเข้าปะ
อื
Something the kid's hung up on.
มนิด นึงแต่ไม่ได้มาก
His mother took a job in Iran before the outbreak.
ไม่ได้บ่อยด้วย
Left him with his grandparents. She was supposed to send him a gift, I guess. But you know what happened. Doesn't matter. Just toss it.
ยังไงอ่ะ ชาวบ้าน
โอเค อ่า อ่า อันนี้ละกันมันคือถ้ำเนี่ย
ขายซื้อของมีของ
มาร์คให้หน่อย
เขียนว่าอะไรอ่ะ
มัน มันคือถ้ำ
มันคือทำโอเค
โอเค
มีอะไรขายบ้างอ่ะ อุปกรณ์ มีอุปกรณ์คารถเปล่ามีดยาง
ขาย ก่อน
กระสุน ซื้อเลยเมื่อกี้ใช้ไปเยอะ
อืม เมื่อกี้ใช้ไปเยอะ เออ ซื้อกระสุนด้วย ไว้ยิงพี่แน่นหมดละ
มีแต่มีดขว้างเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีดตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะสองหมื่น damage สองพันนะ มันเป็นมีด ปลาหรือมีดเล่นวะเนี่ย น่าจะมีดเล่น
อืมไม่รู้
ซื้อมาแล้วกัน ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวออกไปนอกร้านดูก่อน อืมมันเป็นยังไงว่ามีดสีทอง มีดปลาเหรอหรือมีดธรรมดา
โหแลนแลน
อืม อ๋อ
แลน
มีดมีดแบบไม่มีอันนั้นนี่หว่าไม่มี อันนั้น
แลนมาแต่ไกลเลย
<laughs> เงินหมดแล้ว
ตึม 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 อึม
แล้วทำไมมันไปอ๋อขับรถชนซอมบี้เล่นเหรอ มันขออัปดาบรอแล้วกัน
ตึม
สีเขียว
ตึม
สีม่วงสีทองสีทองอัพไม่ได้ของไม่มี
ตึม ตึม
ไฟเยอร์น้ำแข็งไฟฟ้า
เออ
ไฟฟ้า
โอ้โหโดนทีเฟรมร่วงเลย
ไม่ได้สีนี้ก็ไม่ได้ สีน้ำเงินน่ะ น้ำเงินก็อาวุธ
อืม
ที่ผมมีก็ไม่ได้ด้วย
แหลม เออเออ
ไฟเยอร์
อืม ดอกมาอยู่สี่สิบเลย
ไฟเผา ไฟไหม้
มี airdrop ลงอ่ะคุณ
อะไร นั่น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 
airdrop ลง
แอนดรอปป่ะ
เออ เก็บ airdrop กันเตอะ ไปทำ quest ด้วย
ไหนอะมาร์คยัง
mark แล้ว mark แล้ว
จุดเขียวปะของแบงค์สีเขียวปะ
ได้ของผมจุดเขียว พอพอเปลี่ยนเทอร์โบแล้ว เร็วขึ้น
เดี๋ยวนะเทอร์โบรอบแรกมันเวลสามไม่ใช่เหรออันนี้เปลี่ยนเป็นเวลสองแล้วแรงขึ้นกว่าเดิมเหรอ
อ๋อมันมันมันใกล้พังไงเวลสามอ่ะ
อ๋อ แต่ควันไม่มีเลย ตามไม่ทัน
ตุ้ม
เฮ้ยเกือบไม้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 โอ้โหเหี้ย โอ้ยซอมบี้สะกิดล้อหลังทีหันหน้ามั่วเลยทีนี้
โอ้โอ้โอ้
เออคิดไม่ได้
ไม่ไม่ได้
เอาประตูได้มาจากไหนอ่ะ
ฮะก็อัพอะอัพโล
อัพรถเหรอ
หลัง
เดี๋ยวนะอันนี้อะดอกมันเปิดได้เลยอยู่
ไปได้เลย
เอ้า แล้วทำไมแบงค์ไม่เก็บหรือมันมันแยกมันแบ่งกันเหรอ
มันก็แบ่งกันปกติก็แบ่งกัน
อัพยังไงอ่ะ
ก็
หาประตูมาใส่กันเหรอ
นี่มันจะมี คนขับรถนี่ มัน
อ๋อ
กรงที่ได้ รับการเสริมอะ เป็นรูปโล่
ไหนอะ แถวนี้ไม่มีปะ
หาอะไร
ก็หาที่อัพไง
ฮะ
ดูดูทรงโช้คน่าจะไปได้อยู่
ไปแล้วเนี่ย
ลงกระแทกบ่อยเอื้อ
ทางตรงคือทางที่ชนต้นไม้ Very good ครับ
โอ้โห รถเรืออะไรวะน่ะใส่เขาเลย
เอาเรียบร้อย
อืมสะกิดด้วยเมื่อกี้เบรกไม่ทัน เบรกไม่ได้อาบ โคตรช้าความเร็วได้
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย
ลากเรือ
ต้องไปด้วยกัน
ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้ว จะไต่เขาซะหน่อยนะ เลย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 
ข้าง ข้างล่างนี่เหรอ
ใช่ลงล่าง จุดมันให้ลงล่างอะ
จอดหรือลงเลยก็ว่าน่าจะจอดลงดีกว่า
จอดลงดีกว่า
จอดเดิน จอดเดินจอดเดิน
ล่างนี่
ข้าคืออัศวิน ผู้มีดาบเป็นไฟฟ้า
แวว ตุ่ม
กะเลยดิโบย ยาเกิน เกือบแล้ว
อืม
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวได้ล่าโลกของ
You and your crossbow.
แท้
There's got to be another way.
อืม
I'm thinking, I'm thinking.
Hey, who are you?
That's the new guy from Jazir's.
อะไรชาวไร่
Nice crossbow. You boys hunting something? Yeah, a goddamn monster that's been stealing our food.
เร่งเสียงเกม ก่อน เสียงเกมผมเข้าคนปะ
I shot it, but it ran and hid in this cave.
ไม่
อันนี้ดังสุดแล้วนะ
I would have finished it off, but you know what they
ถ้า
ดังสุด
say about wounded
เข้าบอก
ดังสุดแล้วเหรอ
animals. I mean,
ใช่ดัง สุดแล้ว
it's not like we shot a rabbit, you know?
ไม่ไม่ไม่
เข้าแต่เสียงไมค์
We're farmers, not soldiers.
คือมันยิงโดน ยิงโดนสัตว์สักตัวหนึ่ง นะ
ในถ้ำเหรอ
ในถ้ำขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปไปทำไมข้างบน
มันยิงแล้วมันขึ้นไปข้างบนให้อะ
Listen, please.
เอา
Oh, Christ.
เอา
คืออะไรอ่ะ
Okay, I'm listening.
อืมครับคนไอ้คนสองคนข้างในบอกว่ายิงโดนสัตว์ร้าย แต่เข้ามาข้างในเจอคนโดนยิง
ดีกว่าแล้วในทางโน้นเราต้องเปลี่ยนเป็นปืนเอ้ยเปลี่ยนเป็นธนูยิงปะธนูที่ให้มานะ แล้วใช้ปืนได้เลยอ่ะ
ใช้ปืนเลยก็ได้
อันนี้ไม่แน่ใจ โอ้ย
โอ้ หัก มับได้กาแฟกับไอ้นี่ไม่เก็บเลย
อุ้ยเคียวเคียวเรืองแสงมาแบง
ผมไม่ได้ดิ
เอาไปเดี๋ยวให้
ไม่เอาอ่ะ
damage เท่าไหร่อ่ะ พันหก
ไปฝั่งนู้นได้แล้วฝั่งนู้นมีอะไร ไม่มี
แม่เกือบเก็บอาวุธตัวเองไม่ได้ละ
จมแจม คิดว่าว่าไปแล้วจะเจออะไร
ปลาติดเชื้อซอมบี้
อืม
ไม่งั้นก็ซอมบี้กลายพันธุ์
อืม ไม่ก็
นางเงือกเหรอ
มีเหรอไม่มีนะ
เราก็จะแบบติดเชื้อซอมบี้แล้วอยู่ใต้น้ำก็วิวัฒนาการ
เอาอากาศโอ้ขึ้นบนแล้วไม่มี ไม่จะหมดไม่ ไม่
ในอากาศอยู่ตรงไหน
อากาศอยู่ไหน อากาศอยู่ไหนช่วยบอกฉันเถอะ เอานี่นี่นี่เจอละ
อากาศคือหลอดเรืองเลยมั้ง
นี่ ใช่ใช่ เดี๋ยวเล่นมาขนาดนี้ยังเพิ่งรู้แล้วนี่
เพิ่งรู้
โอเค
เดี๋ยวนะกูไปถูกทางปะเนี่ย
ถูกถูก
อ้าวกูไปย้อนสอนทำไมวะ
อ้าว งั้นสอนเจเลย
อืม
เอาเอาลุกเอาอย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก มายัง
กำลังขึ้น
น้ำเปียกหน้า ดำน้ำต่อ
โนไม้โอ้โอ้โหโอ้โอ้
โอ้อะไรเหรอ
เปล่ารู้สึกเย็นยังไว้ในตัว
เย็น รู้สึกเย็นอย่างนั้นเหรอ
แยงแยงหยองหยองอ่ะศพแช่น้ำเงี้ย
อ๋อ
ขึ้นอืดหมดแล้วมั้ง
น่าจะขึ้นหมดแล้วแหละแต่เราทำไมยังไม่ขึ้นนะ
ขึ้นไหนขึ้นไปหายใจอะนะ
ใช่ทางนั้นมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตำรวจไหมล่ะอ้าวลงลึกกว่าเดิมอีกคนกลัวความลึกน้ำไปไหวอะเปล่า
แล้วติดเอาติดได้เวลาขึ้นแล้วมั้งขึ้นใช่ไหมตึบตึบ
อ่าหน้าเบอ
โอ้เสียง
ยิงเด็กเป็ดทิ้งเลย
ชักลูกซองขึ้นมาทันที
Damn, wow, that's all kinds of fucked up. Damn, where'd all these cans come from?
แม่มาถึงไม่นี่เหรอลูก
น่าถ้วยรางวัลแข่งรถคือหมดแล้วใช่ไหม
ไม่น่าหมดอ้าวอย่าว่าหมดจริงดิ
เข้ามาแล้วแค่เนี้ยเข้ามาแค่เนี้ยบร
อย่าว่าให้เข้ามาแค่นี้นะฆ่าสัตว์ร้ายนี่คือฆ่าเด็กเหรอใช่ปะ
ไอ้สัตว์ฆ่าสัตว์ร้ายไอ้ตัวพ่อมันอะที่
เราฆ่าไปแล้วเหรอ
ที่ที่สองคนมันยิงไปอะมันยิงอะ
อ๋อเอามึงยิงยิงแล้วเหรอ
เอ้าเอ้าลุกลุกแฉลา อยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมรถอยู่ไหน ทำ quest อะไรต่อเนี่ยช่วยชาวบ้านของเมือง
ทำ quest อะไรต่อ อ่าเอาเป็น หัวใจแห่งความมืดไหม
หัวใจแห่งความมืด ไก่ปะหรือไก่
ใช่ใช่ อ๋อ
เอาไกลเติบเลยนี่
ไกลเติบเลยนี่ แล่นไปเอารถเร็วนี่
ไม่ได้ตำรวจ รถอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ทางมึงอ่ะ
เนาะ
อ้าวทำไมใช้สลิงมาได้
เล็งดีๆนี่
อืมไหนอ่ะรถ อ๋อตรงโน้นน่ะ
เข้าแล้วนี่ ไปเลยนี่
ต้องไปด้านหลังปะ
ใช่ใช่
ใกล้ค่ำซะด้วยนะ
ไม่ไม่ใช่ต้องเข้าถ้ำหรือ
เอา เข้าถ้ำยังไง
นะคือ quest มันให้เข้าถ้ำหรือเปล่า ระเบิดใช่ไหมนะ เออ
อืมรถตู มีผู้ให้ช่วย โด
ให้ช่วย อ๋อนี่ไง เรียบ
Let the faithful sons of the mother repay you for your kindness.
นักลอบฆ่า
ทางที่ทางทางที่ไปตอนนี้มันถูกป่ะ
ถูกถูกถูก เพราะมันต้องลงล่าง ซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยครับ อ่าเจอแยกหน้าเลี้ยวซ้าย
ข้ามสะพานก่อนไหมอ่ะ
ข้ามสะพานฮะ แยกหน้าเลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา หรือจะตรงไปเลยก็ได้
เอา
เลยแยกแล้วนะ
เอา
ที่บอกว่าตรงก็คือแบบตรงไปเลยแบบไม่ไม่ไม่เลี้ยวไม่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 ไปตามทางอ่ะก็คือตรงไปเลย ตรงพุ่งชนนะ แยกขวา
แยกแล้วเลี้ยวขวา
อืม
โอ้
นะลงซ้ายลงไปซ้าย
ผมไม่ใช่ว่าน้ำนะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำอย่าขับลงน้ำสิ หลังหลังไปข้างหลัง เอา
เอา หลังๆเหรอ หลังๆยังไงอะ
อืม
จะต้องวิ่งไปไม่ใช่เหรอหรือขับรถไปขับรถไปได้เหรอ
เดี๋ยว อย่าอย่าบอกนะว่าต้องใต้น้ำเหรอ
ว่าน่าจะใช่นะ
ใต้น้ำแหง่ อืมขึ้นแล้วนี่
นะขึ้นแล้วยัง
มันขึ้นบอกแล้วเนี่ย โอ้ใต้น้ำ
เอาดำลงไปแล้วเหรอเนี่ย มืดตึ๊บเลยนี่
อย่ามืดตึ๊บเลยนี่
เอาเลือดเหลือแค่นี้เลยเหรอ
ลืมดูเลือดตัวเองเหรอ
อ่า เหมือนว่ารถรถรถได้รับ damage ตัวกูก็ได้รับ damage ด้วยอ่ะ
ใช่
ก็ไม่มีประตูหรือไม่มีเกราะกำบัง
โอ้ โอ้อากาศอากาศอากาศ โอ้อากาศครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยว ยังไม่ถึงอีกเหรอ
เอาเหี้ยติด ติดอะไรวะเอาติดอีกแก
อากาศ โอเค
เออทำไมมันขึ้น ดูทรงเหมือนว่าจะได้สู้กับตัวหนักแล้วนั่นน่ะ
ไฟฉาย ยู วี มาก่อนเลยครับ ข้างหน้า
ยังไง stealth อ่ะ
อืมถ้ามันมีซอมบี้ปกติไว้ให้จ้วงปาดหน้าได้ก็ก็ดีดิ มันไม่มีให้อ่ะ เดินมาละเดินมาละ ยังไงดีฮะจะจะบวกเลยไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่า damage หรือว่า
เห็นว่ะ
มาเหี้ยกดผิดอันอีกแล้ว
จ้วงทันหรือเปล่าจ้วงทันมั้ยจ้วงทันไหมจ้วงไปละ โอเค โอเค
ไม่เหมือนมันเห็นมึงอะแบง
หืม
ใกล้เกินไปหรือเปล่า
ไม่น่าไม่น่า
เหมือนใกล้เกินไปนะ
ฟันตัวนี้
ถ้าใกล้เกินไป
ฟันฟันฟันตัวนี้ฟันตัวนี้ คนละทีคนละที
โอเค
โอเค แล้วก็จ้วง ไปต่อไปต่อ น่าจะมี อีกอยู่
ไม่เหมือนจะมีตัวมองหลังอยู่
เดี๋ยว อย่าลงน้ำนะเดี๋ยวหาย มาแล้วมาแล้ว จ้วง
จ้วงอีกทีได้ป่าวะ
จ้วงอีกได้เหรอ
มันไม่ขึ้นตัวจีให้จ้วงอะ
ไม่ขึ้นเหรอ
ใช่เมื่อกี้ไม่ขึ้น คือมันต้องทิ้งระยะห่างตอนที่แบงค์จ้วงก่อน
โอเค
อันนี้ไม่เห็นขึ้นนะหรือมันมีอยู่แล้วอะ
ไม่ผมผมว่าจ้วงได้นะ
ต้องผมจ้วงไม่ได้ตอนเนี้ย
เอา
น่ะเดินวนจ้วงมา
ไปใช้ตะขอ
ไปเลยแล้วกัน
โอเค
อันนี้ก็ยังจ้วงไม่ได้ เหมือนเดิม
ต้องรูทของก่อนหรือเปล่า
อ๋อกด E ปุ๊บอ๋อจ้วงได้แล้วต้องรู้ก่อนนะเนี่ย
โอเค ทำเสร็จ
ใช่แล้วเมื่อกี้มันไม่เห็น
เราทำเสร็จแล้วเราจะเคลียร์ให้ให้นั่นเลยไหมอะ
Look, I just want to help.
เคลียร์ให้จบไปแล้ว
เราเคลียร์ให้หมดเลยเพราะ quest
Hey, I don't
นำกำลัง
quest
understand. Just wait.
quest เสร็จแล้วอะ อยากเคลียร์ไหมอะ
นำปืนน่ะเหรอ ลองดูไหมล่ะรอดไหมล่ะเราอะเราจะรอดไหมอะ ไม่รอดก็ไปเกิดข้างนอกแล้วกันเอาที่อยากกดผิด จ้วง
I've got nothing to hide. Okay, my intentions are pure. I'm here to help.
ทางไหนทาง
ไปต่อ เอาล่วงน้ำ
ตายเลยนะถ้าร่วงน้ำ
ล่วงน้ำตายครับ หมดแล้ว
นั่นตอนที่เราเข้ามาเราทำ stealth แตกมันจะภารกิจมันจะได้เปล่า
ได้ได้ได้แต่มันก็จะมาเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ทำลายตัวรังมันก่อนนะ
อ๋อ อ๋อตัวที่มันอันนั้นมา
ใช่
อ้าวไปทางไหนทางออกอะไรทีนี้
นี่ทางนี้ แมว
ตอนเข้าเข้ายากยากแต่ตอนออกออกง่ายง่าย
ใช่
ถ้าถ้าเราถ้าเรารู้แผนการแล้วเราเข้ามาตรงนี้เราจะเป็นไง มืดแล้วจะเนี่ย
หมดแล้วฮะ ความแห้งแล้งกดไปเลยก็ได้คุณ
ตัวทีอะนะ
ใช่แล้ว